พาส่องเกาหลีใต้พูดถึงลิซ่า คอมเมนต์สนั่นนอกโคเรียมันจึ้งแบบนี้ มีบางส่วนออกมาดิ้นมาฟังกันค่ะ สวัสดีทีมแม่แม่ชาวรีทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าว react ชาวเน็ตเกาหลีใต้กันบ้าง ว่าจะมีความคิดเห็นต่อน้องลิซ่า blackpink ยังไงกันบ้าง เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา น้องลิซ่าศิลปินสายเลือดไทยของเราค่ะ ได้ปรากฏตัววันสุดท้ายของสัปดาห์ ParisFashionWeek สองพันยี่สิบสี่ ที่มีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง ห้า มีนาคมมากับหลุยส์วิกตองแบรนด์เก่าแก่แห่งฝรั่งเศส แบรนด์เครื่องหนังในปัจจุบันเป็นเจ้าของโดย อาณาจักรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในตอนนี้ ในเครือ LVMH แบรนด์หลุยส์วิกตองส่งลิซ่ามาปิดท้าย กับความฮือฮาลิซ่าได้สร้างปรากฏการณ์ความปังอิทธิพลนะคะ สร้างมูลค่าสื่อสุดยอดที่สุดนะคะ เหมาหมดทุกเทรนด์สูงสุดใน อี เอ็ม วี ช่วง ParisFashionWeek แฟนๆต่างชี้ชัดบอกว่านอกโคเรียมันดีมันจึ้งมันสะเทือนแบบนี้นี่เอง หลังจากที่ลิซ่าได้ปรากฏตัววันสุดท้าย สื่อเกาหลีใต้ก็ตีข่าวนี้กันสนั่นนะคะทำยอดเมนยอดแชร์ยอดกดไลค์พุ่งรวดเร็วมากๆ ทั้งชาวเน็ตเกาหลีใต้ก็ลุกฮือเหมือนกันค่ะ ชี้ความจริงก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ เรามาดูคอมเมนต์ชาวเน็ตเกาหลีใต้ ว่าจะ react ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ผ่าน The Cool Net แล้วก็คอมเมนต์ในสื่อดังเกาหลีใต้ลงข่าว แล้วก็มีแฟนๆต่างก็ไปแสดงความคิดเห็น บอกว่าปีนี้หลุยส์วิกตองได้รับการยืนยันว่าเป็นแบรนด์ที่คนพูดถึงมากที่สุด ลิซ่าสวยมากๆ ออร่าสุดๆ ตอนนี้เธออยู่กับหลุยส์วิกตองแล้วหรอ ฉันประทับใจเธอมาก แฟชั่นที่ดีที่สุด ว้าว มันเป็นภาพถ่ายที่สวยมาก ฉันคิดว่าเธอได้รับแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างของหลุยส์วิกตอง เธอเหมาะมากกับหลุยส์วิกตอง แบรนด์เครื่องหนังของฝรั่งเศส เธอดูดีมาก สุดยอดจริงๆ ลิซ่าดึงดูดเสื้อผ้า พรีเซนต์แสดงออกมาได้ดีกับหลุยส์วิกตอง ออร่าของเธอที่ไม่มีใครเทียบได้ ฉันคิดว่าเธอกับแบรนด์หลุยส์วิกตองคือทูตตลอดไป แบรนด์เหล่านี้ฉลาดมากที่เลือกลิซ่าไป ParisFashionWeek ทุกอย่างคือธุรกิจลิซ่าอิทธิพลสุดๆ LVMH เลือกลิซ่าบุคคลสำคัญของแบรนด์หลุยส์วิกตอง เธอดูดีสวยมาก ถ้าเธอคือทูตระดับโลกของ LVMH ต่อไป เธอจะครองสามแบรนด์ซีลีน หลุยส์วิกตอง และบูการี กลยุทธ์ธุรกิจขนาดใหญ่อีกหนึ่งหัวข้อ ที่เลือกลิซ่าคือศิลปินเป็นเป้าหมายผลประโยชน์ที่สุด มูลค่าสูงสุดสุดยอดมากๆลิซ่า brand ambassador ดึงดูดแฟนๆจำนวนมาก ลิซ่ามีผลต่อผู้คนจริงๆ ลิซ่าเป็นลูกสาวคนใหม่ของหลุยส์วิกตองแน่ๆ ลิซ่าในฝรั่งเศสเขาปฏิบัติกับลิซ่าเป็นอย่างดี เธอถือกระเป๋าส่งกล้องถ่ายรูปขายหมดเป็นที่เรียบร้อย พระเจ้าช่วยลิซ่า เธอนั่งแถวหน้าในการรับชมแฟชั่นโชว์ แฟนๆหลงไหลลิซ่าหนักมากกับหลุยส์วิกตองทำถึงจริงๆ ลิซ่าน่ารักเกินไปแล้ว ลิซ่าสวยจริงๆ กระเป๋าสวย ลิซ่าก็สวยมาก ลิซ่าไม่ถือกระเป๋าซีลีนแล้วหรอ ฉันคิดว่าซีลีนจะร่วมงานกับหลุยส์วิกตองนะ ลิซ่าสวยน่ารักเกินไปแล้ว มันว้าวมากจริงๆ กระเป๋าส่งกล้องมันยอดเยี่ยมมาก ว้าวว้าวว้าวลิซ่าสวยมาก กระเป๋าเจ๋งมาก หลุยส์วิกตองก็ดูดีมาก ลิซ่าก็เหมือนกันนะ สุดเจ๋ง รูปร่างของเธอน่าทึ่งมากจริงๆ สุดยอดมาก เยี่ยมมาก มันบ้าไปแล้ว และเราภูมิใจในตัวลิซ่าสุดๆ เธอไปไกลดังระดับโลกแล้วจริงๆ นี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ที่มีแฟนๆออกมาชื่นชมอวยชม แล้วก็มีแฟนๆบางส่วน เออไม่เรียกว่าแฟนๆนะคะ มีคอมเมนต์บางส่วนก็ออกมาดิ้น มีแสดงความคิดเห็นเชิงลบโจมตีบ้างนะคะ พูดจาเหน็บอะไรบ้างประมาณนี้ ก็ไม่ขออนุญาตมาอ่านให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ก็เป็นคอมเมนต์ลบๆค่ะ เราก็เอามาเฉพาะเรื่องราวดีๆ คอมเมนต์ดีๆ พลังบวกนะคะ มาส่งต่อให้กับแฟนๆทุกคนได้รับฟังกันเช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกริ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ